สวัสดีครับที่ร้านแมมมอธกรุ๊ปประตูน้ำขอนแก่นเช่นเคยนะครับ วันนี้พนักงานร้านแมมมอธกรุ๊ปของเราก็เตรียมจัดส่งนะครับ จัดส่งเสื้อกั๊กอสมนะครับ จำนวนร้อยชุดนะครับไปที่จังหวัดขอเอ่อจังหวัดสงขลานะครับ จังหวัดสงขลานะครับ สั่งเสื้ออสมประมาณร้อยชุดนะครับ พร้อมหมวกด้วยนะครับ มีหมวก หมวกนี้นะครับ นี่หมวกของอสมเรา หมวกอสมนะครับ ก็ร้อยใบนะครับ เซตนี้เซตนี้เรา เราส่งแค่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นเลยนะครับ ส่งฟรีนะครับ เก็บเงินปลายทางนะครับ ไม่บวกเพิ่มนะครับ ก็ก็ขอขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านนะครับ ที่ให้เกียรตินะครับให้ไว้วางใจสินค้าร้านแมมมอธของเรานะครับ ร้านแมมมอธของเรา ยินดีรับใช้ในให้บริการนะครับ ขอบคุณครับ